สวัสดีครับทุกท่าน ต้อนรับผู้กล้าแห่งเดือนพฤษภาคมนะครับ กับการเทรดโบรก Exnova นะครับ ด้วยโบนัสสูงสุดถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ พร้อมลุ้นรับรางวัลใหญ่นะครับ จากกิจกรรมประจำเดือนนี้นะครับ กับ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ ที่ให้ความจุมาแน่นๆนะครับหนึ่งเทราไบต์เลยนะครับ มูลค่านะครับถึง หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ยัง ยัง ยังไม่หยุดนะครับ ยังแจกอีกเพิ่มเติมนะครับ กับประกันภัยนะครับของ Apple Care นะครับ อีก เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รวมมูลค่าของแถมนะครับ ถึง เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะครับ เพียงนะครับสมัครสมาชิกนะครับ exnova นะครับ co in นะครับ ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ ภายในวันที่ หนึ่ง พฤษภานะครับ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาปี หกเจ็ด นะครับ พร้อมใส่รหัสลับนะครับ อี เอ็กซ์ สามร้อย นะครับ รับทันทีนะครับ โบนัสสูงสุดนะครับ ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ย้ำนะครับ ต้องสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ ลิงก์ด้านล่างนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถใส่รหัสลับได้นะครับ วิธีการใส่รหัสลับนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้าเติมเงินนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามองหาคำว่าโปรโมชั่นตรงนี้นะครับ มันจะเห็นคำว่าใส่รหัสโปรโมชั่นนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า อี เอ็กซ์ สามร้อย นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากดคำว่านำไปใช้นะครับ เห็นไหมครับ โปรโมชั่นจะสามารถใช้งานได้นะครับ เรทการเติมเงินนะครับ ห้าสิบ เหรียญนะครับ เราจะได้รับโบนัสนะครับ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ถ้าเราเติมไปที่ เจ็ดสิบห้า เหรียญครับ เราจะได้โบนัสนะครับ ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่แต่แต่นะครับ ถ้าเราเติมที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้โบนัสสูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
Wow.
เรียกได้ว่าโปรนี้นะครับ คุ้มสุดๆนะครับ ในช่วงเวลานี้เลยนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ทีมงานยังใจดีนะครับ แจกสคริปต์เทรดนะครับ Exnova Harami นะครับ แจกฟรีนะครับ เหมาะสำหรับการเทรดซิ่งนะครับ โหมดบิตนะครับ ที่สามารถทำกำไรได้ภายใน ห้า วินาทีเท่านั้นนะครับ เพียงแค่สมัครสมาชิกนะครับ ผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับ และเติมเงินเข้าบัญชีนะครับ ก็สามารถขอรับสคริปต์ได้ฟรีนะครับ แค่กรอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ข้อมูลต่างๆเนี่ยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ได้สคริปต์นะครับ ไปเทรดทำกำไรปังๆกันได้เลยนะครับ ลิงก์นี้นะครับ ผมจะแปะให้ในรายละเอียดนะครับของคลิปเลยนะครับ อย่าลืมไปรับสคริปต์กันนะครับ เรานะครับสามารถใช้สคริปต์ตัวนี้นะครับในการเทรดกราฟเปล่าได้เลยนะครับ หรือใครสามารถใช้ indicator ตัวอื่นช่วยนะครับ ของผมก็จะใช้เป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ มี เอส เอ็ม เอ นะครับ สาม นะครับ เป็นเส้นสีเหลืองนะครับ และ เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ เป็นเส้นสีขาวนะครับ เงื่อนไขของมันนะครับ เมื่อ เอส เอ็ม เอ นะครับ สาม นะครับ ตัดกับ เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ ก็คือเส้นสีเหลืองนะครับ ตัดกับเส้นสีขาวนะครับ ตัดลงมาอย่างนี้นะครับ ให้เรามองหาฝั่ง sell นะครับ ให้เรารอลูกศรนะครับ ชี้ลงนะครับ อย่างตัวอย่างในคลิปนี้นะครับ ลูกศรชี้ลงนะครับ แท่งถัดไปนะครับ ให้เรากด sell นะครับ จะมีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างกดขึ้นให้ดูนะครับ ตัวอย่างการกดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เอส เอ็ม เอ นะครับ สาม ตัดกับ เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ ตัดขึ้นไปนะครับ เราให้เรามองหานะครับ ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ ตัวสคริปต์นะครับ ฮารามินะครับ ชี้ขึ้นนะครับ แท่งถัดไปนะครับ ให้เรากด buy นะครับ หรือกดขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ มีโอกาสที่มันจะชนะนะครับ สคริปต์นี้นะครับ สามารถช่วยให้เรานะครับทำกำไรได้มากขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปรับสคริปต์กันได้เลยนะครับ ที่แอดมินนะครับ เรามาลองเข้าออเดอร์ด้วยสคริปต์ฮารามิกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ เงื่อนไขนะครับ เอส เอ็ม เอ สาม ตัด เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ตัดขึ้นนะครับ ผมเลือกที่จะกดฝั่ง buy นะครับ หรือกดขึ้นนะครับ ออเดอร์นี้ก็ชนะไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเข้าออเดอร์โดยการกดลงบ้างนะครับ เงื่อนไขนะครับ เอส เอ็ม เอ นะครับ สาม ตัดกับ เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ ตัดกันลงมานะครับ เห็นไหมครับ มีลูกศรลงครับ ผมได้กดลงออเดอร์นี้นะครับ จะดูนะครับว่าจะชนะหรือว่าจะแพ้นะครับ โอเคครับ ออเดอร์นี้ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Exnova แค่กล้าก็ชนะนะครับ แค่สมัครสมาชิกนะครับ ผ่านลิงก์ด้านล่างเท่านั้นนะครับ ทางโบรก Exnova นะครับ เราให้เปอร์เซ็นต์นะครับ สูงสุดที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมีโหมดเทรดบิตนะครับ จบไวใน ห้า วินาทีนะครับ สำหรับผู้กล้าทุกท่านนะครับ Exnova นะครับ ลุ้นรับของแจกนะครับ iPhone สิบห้า Pro Max ในกิจกรรมนักกล้าแห่ง Exnova นะครับ ประจำเดือนพฤษภาคมปี หกเจ็ด นี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เหล่านักกล้าแห่ง Exnova นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ โปรโมชั่นเด็ดนะครับ แจกหนักแจกจริงนะครับ แบบนี้นะครับ จะรอได้ยังไงนะครับ รีบสมัครกันได้เลยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ exnova นะครับ dot co dot in เท่านั้นนะครับ สุดท้ายนะครับ สำหรับใครก็ตามนะครับ ที่อยากได้ค่าแนะนำนะครับ Affiliate นะครับ จากทาง Exnova นะครับ ตอนนี้ทาง Exnova นะครับ มีข้อเสนอสุดพิเศษมาให้นะครับ สำหรับใครก็ตามนะครับ ที่สมัครผ่านลิงก์นะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ ไอ บี เอ็กโนวา ดอท คอม นะครับ จะได้รับค่าแนะนำนะครับ สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้กดผ่านลิงก์นี้นะครับ จะได้ค่าแนะนำนะครับ ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับใครที่สนใจสมัครรับค่าแนะนำนะครับ หากสมัครแล้วนะครับ ให้ส่งลิงก์สมัครนะครับ ของตนเองนะครับ มาหาแอดมินนะครับ ที่เพจ Facebook นะครับ Exnova Thailand นะครับ ได้เลยนะครับ สมัครแล้วนะครับ ได้รับการดูแลจากทีมงานแอดมินนะครับ คนไทยนะครับ แบบ วี ไอ พี แน่นอนนะครับ อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ